สวัสดีค่ะ ตอนนี้สุอยู่ที่ Sydney ค่ะ ยังไม่ได้ข้ามถนนเข้าเมือง อยู่อีกฟากหนึ่งของเมือง แต่ก็เห็นสะพาน Harbour Bridge เนาะ แล้วก็ด้านหลังสุดนี่ค่ะ เป็นดอกไม้สีม่วงนะคะ ที่ช่วงนี้เนี่ยที่ Sydney ค่ะ ไปไหนมาไหนก็จะเห็นเจ้าดอกสีม่วงนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ช่วงนี้เรียกว่าแจ็คกาแรนดาค่ะ ช่วงนี้เดือนพฤศจิกาเนาะ November เป็นช่วง spring time ค่ะ ดอกนี้ก็จะบานสะพรั่งไปทั่ว Sydney นั้นเวลาที่เราไปไหนมาไหนใน Sydney ช่วงนี้ค่ะ เราจะเห็นทุ่งแจ็คกาแรนดาเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นที่อยู่ใกล้สุดที่สุดณตอนนี้นะคะ ภาพมุมนี้สวยมากค่ะ แต่ว่าเสียงดังนิดนึงเนาะ คือมันติดถนนเนี่ยค่ะ ก็จะมีเสียงรถเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านหลังดีกว่าเนาะ เสียงดังมากค่ะ ติดถนนแต่ว่าก็นะ มันเป็นถนนที่สวยไง มีรถเยอะแล้วก็มีคนที่เขามาเก็บภาพเหมือนกับเราเลยคือเป็นถนนที่คุณสามารถมองเห็นสะพาน Harbour Bridge ได้เนาะอ่ะบ้านบังซะงั้น แล้วก็อีกมุมหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศสวยๆของดอกไม้นะคะ เป็นที่ที่คนมาเก็บภาพกันเหมือนกันค่ะ แล้ว Su Chano ก็มากับเขาด้วย <laughs> มันก็สวยไม่หยอกเหมือนกันใช่ไหม ภาพบรรยากาศใช้ได้เสียงดังนิดนึงแต่ว่าก็ขออภัยนะคะ เก็บภาพมาดูให้ คือมันติดถนนไงมันก็ต้องมีเสียงนิดนึงตรงนี้เป็นบรรยากาศริมน้ำแถวแถว Luna Park ค่ะ จริงๆแล้วสุยืนอยู่ข้างๆ Luna Park คือไม่ได้ซื้อตั๋วเข้าไป แล้ววันนี้ค่ะอากาศดีมากแล้วก็ดีใจอะที่เห็นผู้คนออกมาท่องเที่ยวกันแล้ว แล้วก็ Luna Park นะ ที่เป็นสถานเด็กเล่นมีเกมมีอะไรสนุกสนุกเนี่ยให้เด็กมาเล่นแล้ว หลังจากที่เข้าไปดูแอบดูข้างในนะ วันนี้คนเยอะมาก ซึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นสัญญาณดีเนาะที่แบบว่าผู้คนได้ออกมา ชื่นชมบรรยากาศออกมาเที่ยวข้างนอกกันบ้างแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะอ้าว <laughs> เสียงดังเฮค่ะ นี่เป็นท่าเรือที่ Sydney ค่ะ แถวแถว Milsons Point เนาะที่เขาเรียกกันซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดท่องเที่ยวของ Sydney เหมือนกันนะ ตรงนี้เป็น Luna Park เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเด็กๆ ที่มีเกมมีตู้ผีมีอะไรให้เล่นเยอะแยะค่ะ แล้วก็ทางเดินของเขาเนี่ยสะดวกสบายมาก เป็นพื้นที่ที่อยู่ริมน้ำค่ะ ถ้าสมมติว่าสุดเดินไปตรงนี้เนาะ ก็จะมุ่งหน้าไปใต้สะพานนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเผื่อว่าเราเดินต่อเนื่องไปเนาะเราก็จะเห็น Opera House ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จบทริปเที่ยวริมน้ำกันแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปค่ะ เรายังคงเที่ยวกันอยู่ต่อนะ แต่ว่าสุจะพาเพื่อนๆไปชมทุ่งดอกแจ็คกะแรนดาค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ